สวัสดีค่ะเพื่อนร่วมทางทางจิตวิญญาณทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Message นะคะ วันนี้เราจะมาค้นหาทางเดินผ่านคืนที่มืดมิด เปลี่ยนผ่านความเจ็บปวดของชีวิตไปสู่การเติมเต็มของประสบการณ์ทางจิตวิญญาณภายในกันนะคะ คืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ เป็นช่วงเวลาที่ลึกซึ้งและเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกสิ้นหวัง หดหู่ หลงทาง ขาดการเชื่อมต่อและว่างเปล่า มันทำให้เรารู้สึกไร้ความหมายโดยไม่มีจุดประสงค์ใดๆ แต่อย่างไรก็ตาม คืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายซะเสมอไป แต่ยังเป็นประสบการณ์ที่สวยงามที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างสมบูรณ์ ในวิดีโอนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับจุดประสงค์ และอาการของคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณ ตลอดจนวิธีรับมือกับมันและสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังจากนั้นนะคะ จุดประสงค์ของคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณคืออะไร เมื่อทุกสิ่งรอบตัวของคุณกลายเป็นความมืดจริงๆ มันง่ายนะคะ ที่เราจะมองไม่เห็นแสงสว่างภายใน คืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาวะซึมเศร้าทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเรา มักถูกกระตุ้นโดยเหตุการณ์ภายนอกที่ไม่สามารถอธิบายได้ หรือมีบางสิ่งบางอย่างได้พรากความหมายที่ชีวิตเคยมีไป เช่น การตายของคนที่เรารัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควร อาการของคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณ สามารถเตือนเราถึงสภาวะซึมเศร้า แต่มันไม่เหมือนกันค่ะ คืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณ มีจุดประสงค์ที่ลึกกว่านั้น คุณได้รับโอกาสในการออกมาด้วยสภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงไป และเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการการปลุกจิตวิญญาณของคุณ 9 อาการของคนที่เดินทางผ่านคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณ ข้อที่ 1 ชีวิตของคุณดูไร้ความหมาย ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลอีกต่อไป และชีวิตของคุณไม่มีจุดหมาย คุณรู้สึกถึงความไร้ความหมายอย่างลึกซึ้ง คุณไม่สนใจสิ่งเดิมๆอีกต่อไป เนื่องจากคุณตระหนักดีถึงสิ่งที่คุณเคยทำนั้น มันไม่ได้เติมเต็มคุณเลยจริงๆ ข้อ 2 ร่างกายของคุณกำลังชำระล้างหรือมีการเปลี่ยนแปลง คืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณยังนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เรียกว่าอาการชำระล้าง คุณอาจรู้สึกความวิตกกังวลกำลังคืบคลานเข้ามาหาคุณ ปัญหาการย่อยอาหาร ปัญหาการนอนหลับ หรือการเปลี่ยนแปลงนิสัยการกินของคุณ ข้อ 3 คุณเชื่อมต่อกับเด็กน้อยภายในตัวคุณอีกครั้ง ทุกคนมีเด็กเล็กๆภายในตัวเอง คุณค้นพบและยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น และปล่อยให้ตัวเองมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่คุณชอบทำเมื่อยังเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ ร้องเพลง เล่นเกม หรือเพียงแค่สนุกสนานในสภาพของเด็กน้อยคนหนึ่งอีกครั้งที่เป็นผู้บริสุทธิ์ ข้อ 4 คุณสังเกตเห็นการซิงโครไนซ์มากขึ้น การ synchronize เริ่มปรากฏขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของคุณ ให้ความสนใจกับประสบการณ์เหล่านั้น เพราะประสบการณ์เหล่านั้นจะแนะนำคุณตลอดทาง ข้อ 5 คุณรู้สึกไม่มีความสุข คุณรู้สึกเศร้าและหดหู่ แต่ในขณะเดียวกันก็สับสน เพราะคุณไม่รู้สึกมีความสุข มันดูแปลกที่จะคิดถึงสิ่งที่คุณเคยรัก เมื่อคุณพบว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ มันเป็นภาพลวงตา ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มตื่นขึ้นแล้ว ข้อ 6 คุณรู้สึกหลงทาง คุณรู้สึกหลงทาง โดดเดี่ยว และติดอยู่ในชีวิต ความรู้สึกของทิศทางทั้งหมดหายไป คุณต้อง rethink ทุกสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นความจริง คุณอาจต้องการเปลี่ยนชีวิตอย่างสมบูรณ์ แต่ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร คำถามมากมายจะเกิดขึ้นว่าคุณเป็นใคร และจุดประสงค์ในชีวิตของคุณคืออะไร ข้อ 7 คุณเริ่มนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ ในช่วงค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ คุณจะเริ่มคิดและทบทวนนิสัย และผลที่ตามมาของคุณ คุณต้องการปรับปรุงตัวเอง และเริ่มค้นคว้าว่าคุณจะทำอย่างไร คุณอาจเปลี่ยนอาหารและนิสัยการนอน และเริ่มนั่งสมาธิหรือออกกำลังกาย ข้อ 8 คุณติดต่อกับด้านจิตวิญญาณของคุณ คุณกำลังถูกดึงดูดไปสู่เส้นทางทางจิตวิญญาณ ในขณะที่สิ่งใหม่กำลังผลักดันสิ่งเก่า การเรียนรู้และเติบโตกลายเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องการเปลี่ยนจิตสำนึกของคุณ จิตวิญญาณให้คำตอบและปลอบโยนคุณ มันช่วยให้คุณค้นพบจุดประสงค์ใหม่ และทำให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดไปได้ ข้อ 9 คุณเริ่มจำได้ ความทรงจำเก่าที่ถูกกดขี่จากวัยเด็กของคุณเริ่มกลับมาหาคุณ นี่คือความทรงจำที่ถูกละเลยมานานเกินไป และต้องการการรักษา หากคุณมีวัยเด็กที่กระทบกระเทือนจิตใจ ความทรงจำในอดีตของคุณจะกระทบคุณอย่างหนักเมื่อคุณต้องเผชิญกับความจริงใหม่ และต้องเผชิญหน้ากับความบอบช้ำของคุณ ด้วยการทำงานของเด็กภายในของคุณ คุณสามารถเริ่มต้นรักษาตัวเองได้ กระบวนการและขั้นตอนของคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณ มักถูกอธิบายได้ง่ายๆดังนี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือการตื่นขึ้น นี่คือระยะเริ่มต้นที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อและจิตวิญญาณของคุณนะคะ และคุณจะเริ่มสัมผัสกับความรู้สึกโหยหาความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับจักรวาลหรือพระเจ้า มีความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับแง่มุมที่ผิวเผินของความศรัทธาแล้วก็จิตวิญญาณของคุณนะคะ ข้อ 2 ก็คือการตระหนักถึงคืนที่มืดมิด ในขั้นตอนนี้คุณจะตระหนักดีถึงการต่อสู้และความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณของคุณ คุณอาจรู้สึกถูกทอดทิ้งโดยพระเจ้าหรือจักรวาล หรือประสบกับการสูญเสียการปลอบใจทางจิตวิญญาณที่คุณเคยมี ข้อ 3 ความรู้สึกแห้งแล้งทางจิตวิญญาณ นี่คือช่วงของความแห้งแล้งทางจิตวิญญาณที่รุนแรง ซึ่งคุณรู้สึกถูกตัดขาดจากแหล่งการบำรุงจิตวิญญาณตามปกติของคุณ การอธิษฐานและการทำสมาธิอาจกลายเป็นเรื่องยากและดูเหมือนจะไม่มีจุดหมายสำหรับคุณอีกต่อไป ข้อ 4 คืนที่มืดมิดของประสาทสัมผัส ในขั้นตอนนี้ จุดสนใจเปลี่ยนจากด้านสติปัญญาและภายนอกของศรัทธา ไปสู่การทำให้บริสุทธิ์ของประสาทสัมผัส คุณประสบกับความพลัดพรากจากความสุขทางโลกและความปรารถนาทางวัตถุ ข้อ 5 คืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ นี่เป็นขั้นตอนที่ลึกซึ้งและท้าทายที่สุด มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกลึกๆของความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณ และความรู้สึกของการถูกทอดทิ้ง อาจเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน ความสงสัย และวิกฤตอัตถิภาวะนิยม ข้อ 6 การชำระจิตวิญญาณ ในขั้นตอนนี้ คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ปลดสิ่งที่แนบมากับอัตตาและความปรารถนาทางโลกได้บ้าง วิญญาณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และเตรียมพร้อมสำหรับการรวมตัวที่ลึกซึ้งที่เป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล ข้อ 7 จักรวาล หลังจากอดทนต่อการทดลองในคืนที่มืดมิด คุณอาจจะประสบกับความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันกับจักรวาลอย่างลึกซึ้ง สิ่งนี้มักถูกอธิบายว่าเป็นสภาวะของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือการมีส่วนร่วมกับจักรวาลนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าประสบการณ์อาจแตกต่างกันไปอย่างมากในแต่ละบุคคล บางคนอาจประสบกับบางขั้นตอนเท่านั้น ในขณะที่บางคนอาจจะสัมผัสไม่ได้เลยถึงขั้นตอนเหล่านี้ จะทำอย่างไรถ้าคุณกำลังประสบกับคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณของคุณอยู่นะคะ หากคุณกำลังผ่านคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสามารถทำได้เพื่อช่วยตัวเอง ก่อนอื่นเลยคุณก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่คุณรู้สึกก่อน ยิ่งคุณต่อต้านมันมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับความทุกข์ทรมานมากขึ้นเท่านั้น ยอมรับว่าตอนนี้คุณไม่โอเค และจำไว้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผล ทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ เชื่อใจในกระบวนการ สิ่งสำคัญคือคุณต้องพักผ่อนให้มากค่ะ แล้วก็ใจดีกับตัวเองในช่วงเวลาที่มืดมนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียวไปก่อน ฝึก self care แล้วก็ self love นะคะ ค้นหาความเพลิดเพลินในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตของคุณค่ะ อย่างเช่นการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ การสร้างสรรค์งานศิลปะหรือว่าการอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม หรือคุณอาจจะพบว่าคุณสนใจกิจกรรมที่คุณเคยทำเมื่อยังเป็นเด็ก แล้วคุณก็สนุกกับการ re-exploring สิ่งต่างๆพวกนี้นะคะ คืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณเนี่ยเป็นเวลาสำหรับการรักษาค่ะ เป็นเวลาที่คุณเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่มืดมนที่สุดของใจของคุณเอง คุณต้องมองภายในตัวเองเพื่อหาคำตอบ แล้วก็ฟังคำแนะนำทางจิตวิญญาณภายในตัวของคุณนะคะ ต่อมาเรามาดูสัญญาณว่าค่ำคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณของคุณกำลังจะจบสิ้นลงอย่างไรนะคะ สัญญาณที่บ่งบอกว่ามันจบลงเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่อย่างไรก็ตามนี่คือสัญญาณทั่วไปบางประการ ที่อาจจะบ่งบอกถึงการสิ้นสุดของคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณของคุณได้นะคะ ข้อแรกก็คือ คุณได้สัมผัสกับความรู้สึกสงบสุข และความสงบภายในที่มีเพิ่มมากขึ้น แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายในชีวิตของคุณก็ตาม ข้อที่ 2 คุณเริ่มรู้สึกถึงการจุดประกายการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณของคุณ หรือความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของจุดประสงค์ และความหมายในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 3 คุณได้รับความชัดเจนเกี่ยวกับจุดประสงค์ และทิศทางชีวิตของคุณ และคุณรู้สึกสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น ข้อ 4 คุณเริ่มสัมผัสกับการรักษาทางอารมณ์ และความสามารถในการจัดการและเข้าใจอารมณ์ของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อ 5 ความรู้สึกของความสุข ความพึงพอใจกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง และคุณจะพบกับความสุขในช่วงเวลาที่เรียบง่าย และชีวิตประจำวันของคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 6 ความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นจะดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจ และคุณก็ให้อภัยตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้น ข้อ 7 คุณพัฒนาความยืดหยุ่นทางอารมณ์ที่มากขึ้น และความสนใจในการตีกลับความพ่ายแพ้และความท้าทายในชีวิตคุณก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อ 8 คุณอาจได้รับข้อมูลเชิงลึกทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง หรือประสบการณ์ที่ลึกลับ ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความเข้าใจ และการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ ข้อ 9 คุณสามารถมีส่วนร่วมในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น อย่างเช่นการอธิษฐาน การทำสมาธิ หรือพิธีกรรมต่างๆที่คุณคุ้นเคย ด้วยความรู้สึกถึงจุดประสงค์ และคุณก็อุทิศตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ 10 คุณรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับบทเรียนที่เรียนรู้ในช่วงค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ และสำหรับกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองในด้านต่างๆ ข้อ 11 การกระทำและทางเลือกของคุณสอดคล้องกับค่านิยมและความเชื่อส่วนบุคคลของคุณมากขึ้น 12 คุณพัฒนาความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของ self acceptance แล้วก็ self love โดยโอบรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวคุณเองนะคะ คืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน ระยะเวลาของคืนที่มืดมิดทางจิตวิญญาณเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปอย่างมีนัยยะแต่ละบุคคลนะคะ มันไม่ได้ผูกพันตามกรอบเวลาที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็ไม่เป็นตามกำหนดการแต่อย่างใดนะคะ บางคนอาจจะประสบกับช่วงเวลาที่สั้นๆ แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องผ่านการเดินทางที่ยาวนาน ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะกินเวลาหลายเดือน หลายปีก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณของเรา หลังจากผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของคุณเนี่ย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปสำหรับคุณนะคะ การออกมาจากคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึก ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณต้องผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายขนาดนี้ เพราะว่ามันคุ้มค่านั่นเองค่ะ จิตวิญญาณของคุณจะตื่นขึ้น ชีวิตของคุณจะมีจุดมุ่งหมายอีกครั้ง และคุณจะรู้สึกเป็นอิสระ มีความสุข แล้วก็สงบสุขมากขึ้นนะคะ หากคุณฟังมาถึงจุดนี้ ดิฉันอยากจะขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์ แล้วก็กดหัวใจที่ทุกคนมอบให้นะคะ เราเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ทำร้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ Dark Night of the Soul ของทุกท่านที่เข้ามารับฟังในวันนี้ด้วยนะคะ ว่าคุณเคยมีประสบการณ์เหล่านี้หรือเปล่านะคะ ก็ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุข สดใส แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ส่งต่อพลังบวกให้กันและกัน ให้คนที่คุณรัก ให้ครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าให้สังคมของคุณที่คุณอยู่ก็ได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ แล้วคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ